ทำไงดีคะให้หายอ,อกหักเจ็บปวดทรมานมากค่ะถ้าวันนี้คุณอยากออกจากความเจ็บปวดเนี่ยหนึ่งครับหยุดเล่าเรื่องรหรือระบายครับเวลาที่คุณพยายามระบายมันเหมือนกับการที่เราเนี่ยทบทวนซ้ำๆแล้วคุณจะไม่หายอ,อกหักครับห้ามนะครับพยายามลืมครับสมองมันไม่มีหน้าที่ลืมครับสมองมันมีหน้าที่ประมวลผลเพราะงั้นเนี่ยหมายความว่าวันนี้เหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น ม,มันขึ้นอยู่ว่าคุณมองมุมไหนถ้าคุณมองว่าตัวเองเสียประโยชน์คุณก็จะเศร้าครับห้ามไปส่องครับชีวิตของเขาร,รวมถึงการไม่ฟังเพลงเศร้าๆไอ้ต่างๆด้วยนะครับเพราะมันจะยิ่งทําให้คุณดิ่งมากขึ้นถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรัก คุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยวัดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สาหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิยาสายมืดเป็นสายดาร์กนะครับเป็นเป็นจิตวิยาที่ควบคุมความคิด ของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะงั้นเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊้งหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทําของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะฉะั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่5,590บบาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ําได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับหเช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่งอยากยากต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทําไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้นครับพวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลาคุณสามารถทําให้เขาไม่วางอีกโก้บบคุณหรือไม่ตั้งกําแพงต่อสู้กับคุณนะครับหรือความลับทีค่คนเจ้าชู้ใช้หลอกเหยื่อคุณสังเกตไหมครับว่าทําไมคนเจ้าชู้ถึงมีสเสน่ห์นะครับพวกคาสโนว่าคาสโนวีนวทําไมคนเหล่านี้ถึงมีสเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลาความลับหนึ่งในนั้นคือเขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิด ผู้อื่นได้ครับเขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับเขาเลยเป็นคนที่มีสเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับเพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับหรือการคุมจิตใต้สํานึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่างคุณรู้ไหมครับว่า ทำไมคนบางคนหลงมือที่3าหัวปากหัวปา๊มือที่3าก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปเหมือนเราด้วยซ้ําบางทีมันก็ไม่ได้ซัพพอร์ตเหมือนเราด้วยซ้ําแต่ทําไมแฟนของคุณยังหลงมือที่สครับเพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทําให้จิตใต้สํานึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับและเทคนิคอีกอันคือ,กา,อการมีอิทธิขอไปการมีอิทธิพลต่อสมองแฟนคุณรู้ไหมครับว่าอะ,อะไรบ้างที่ทําให้เรามีอิทธิพลต่อ สมองของแฟน,นะครับเพราะนี่ยอันนี้จะเป็นอิวิทยาสายมืดครับจะเป็นสายดาร์กทั้งหมดเกี่ยวกับาศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับเพราะงั้นเนี้ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคอมให้โปรพิเศษอยู่ที่990บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกที่แคปเจอร์คลิปนี้นะครับส่งไปที่ l i น์แอ @love_9 นะครับหรืออันนี้นะครับแล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับบอกได้เลยครับความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ